Therapist ใหม่หลายคนนะคะ จะเจอปัญหาเวลานวดแล้วใช้นิ้วโป้งเยอะค่ะ จะเจ็บบริเวณนี้นะคะทำไมเราถึงเจ็บบริเวณนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ เทคนิคที่เราใช้ในการนวดใช่ไหมจะเป็นการ friction นะคะ หรือเป็นการรีดการขึงเนี่ยแล้วเราก็จะรีดยาวๆค่อนข้างเยอะใช่ไหมส่วนมากเวลาเรารีดเราจะรีดลักษณะนี้นะคะ ซึ่งพอเรารีดลักษณะนี้คุณสังเกตนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ มันจะโดนดึงออกพอเราโดนดึงออกเยอะค่ะ โอกาสฉีกขาดมันจะสูงมากนะคะ เราจะต้องปรับการใช้นิ้วนะคะ ให้นิ้วเราเนี่ยไปที่ทางนี้นะคะ เพราะโดยธรรมชาตินิ้วเรามันตั้งแบบนี้นะคะ ถ้าอ้าเยอะเมื่อไหร่ปวดทันทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำงานเนี่ยค่ะ ให้นะคะทำมือแบบนี้นะคะ ไม่ใช่อ้าแบบนี้ เพราะถ้าอ้าแบบนี้เจ็บทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำมือให้ตั้งลักษณะนี้ การที่เราจากที่เราเคยรีดยาวๆแบบนี้ค่ะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นรีดสั้นๆนะคะ รีดสั้นๆ ลักษณะนี้นะคะ มันจะแรงกว่านะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราเจ็บมือนะคะ แล้วอย่างถ้าเรานวดบ่านะเมื่อก่อนเราจะชอบนวดเทคนิคนี้กันใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของอ่านิ้วค่อนข้างเยอะนะคะ ให้เปลี่ยนลักษณะของการ friction เป็นลักษณะนี้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่านิ้วโป้งกับมือเราเนี่ยไม่แยกออกจากกันมากเกินไป ซึ่งถ้าเทียบกับเทคนิคเดิมเนี่ยค่ะ มันอ้ามากมันก็จะทำให้เจ็บนะคะ แต่เราเปลี่ยนเทคนิคใหม่นะคะ คุณอาจจะมายืนข้างๆลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ friction ออกไปหรือว่ารีดออกไปนะ kneading ออกไป ลักษณะนี้ก็จะทำให้ลดการปวดมือได้มากขึ้นนะคะ